สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ SoLomon TV นะ วันนี้เราผมก็มากับ นะครับ Military Tycoon นะครับ อัปเดตใหม่เป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ใช่ป่ะนะ <laughs> ไม่มั่วนะโอ้โหเขาบอกว่าเขามี สอง New Fighter Jet นะครับ เครื่องบินใหม่กันเลยนะครับ ว้าว ไทยแลนด์ว่างพอดีนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับว่าโอ้ตัวไทยแลนด์นี่ ว่างพอดีหรือเปล่า นะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฐานของผมเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาก็ต้องเก็บเงินกันนิดนึงนะฮะ แล้วก็แต่งตัวนะครับ แต่งตัวเดี๋ยวผม ในเรื่องของการบินนะฮะ บินนะครับ เพื่อเก็บอีเวนต์นะ เพราะอีเวนต์ของเราวันนี้เป็น อีเวนต์ในการขับเครื่องบินนะครับ ดูเซ เนาะ ใส่ชุด ผมว่าผมวันนี้ผมผม ผมไปดูชุดก่อนดีกว่านะครับผมชอบชุด วันนี้เราจะใส่ชุดดำน้ำไปขึ้นเครื่องบินกันดีกว่านะครับ ไหนนะครับชุดดำน้ำผม อ๋อวันนี้เราใส่ชุดนะฮะ ชุดดำน้ำนะเท่ไหมเนี่ยดูดิโอ้โห หน้าเขียวเลยนะ <laughs> เอาฮานะเพราะคนเพราะว่ารอบนี้มาเล่นผมไม่ได้บวกกับใครเท่าไหร่นะครับ ก็จะบินเดี่ยว เดี๋ยวขอไปเอาปืนก่อนมีปืนติดไว้นะฮะ เผื่อใครมาห้าวเป้กับเราแล้ววันนี้เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ โอเคครับก็เอาหลักๆนะ เอ ยู จี นะติดไปนะฮะ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับแล้วก็ Sniper Barrett นะครับ วันนี้เราบินไปก็วันนี้สักหน่อย ปืนกลก็ได้ครับ ปืน grenade launcher นะครับ ก็ อาร์ พี จี เจ็ด นะครับ First Aid ก็ว่าไปนะ นี่เป็นนักบินต้องพกร่มเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้นะรูปซ่อมซ่อม นะครับหลักๆเลยนะ โอเค อีเวนต์มาเนี่ยฮะผมดูแล้วนะมาดูอีเวนต์ก่อนนะครับ อีเวนต์เขาเขาเนี่ยครับนี่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะสำหรับอีเวนต์นี้นะเหลือประมาณแค่สี่วันเอง นะครับมีปลดล็อกเครื่องบินเจ็ตได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวของ Super เอฟ สองสอง นะแล้วได้เงินได้ gem เลยนะครับเอามาอัปเกรดฐานเพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี่ย ถ้าใครคิดจะเล่นเกมนี้เราก็ต้องก็ต้อง
ถ้าถ้าถ้าทำเนี้ยอย่าง
จัดอีเวนต์นะครับก่อนอื่นนะฮะ
อิสราเอล
เรา
อาที่สองจะเป็น
เอาผมเอาคันนี้ไปบินดีกว่า
เลบานอน อาหรับ
เพื่อความเท่ผมชอบคันนี้ฮะ
อิสราเอลเลบานอน
ลายมันเท่ดี ได้ไหมทำไมมันหงายท้องเงี้ยล่ะ
อาหรับ
เฮ้ย นะ ไปครับพี่น้องสุดท้ายแล้วครับ ไปครับ ติดเครื่องแล้ว ทำไง บินรอดเหรอ โอ้ยากเหมือนกันนะ บังคับยากจังเลยครับอันนี้ หรือผมบังคับไม่เป็นไม่รู้ เนาะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ก็ได้แต้มไปนะ เราเครื่องบินเราก็ได้แต้มไปด้วย พอยิงครับ เป้าครับ ได้แต้มมาเลยนะครับ โดด เราเจอเพื่อนครับเจอเพื่อน ไม่ยุ่งกับเขานะครับเพราะเราจะมุ่งหน้าทำ mission เนาะ นี่ครับ อ๋อบินไปยิงก็ได้ครับ นี่ครับบินไปครับ อ๋อ บินข้ามเป้งไปไกลเลยเรา ผ่านไหมครับ อ้าวกระสุนหมด อ๋อ ใครไปยิงอะไรเราก็ครับได้ยินเสียงน่ากลัว ไปก่อนครับ อ๋อ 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 เออแล้วฐานเราอยู่ตรงไหนน่าจะอยู่ตรงโน้นนะ เขาบินมามั่วนะ เป้าไปครับ เป้านี่ได้ทีละเท่าไหร่นะ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะ นี่เรามาใกล้ใครเนี่ย เขาจะสอยเราไม่รู้หรอ อ๋อเรามาบินทำภารกิจนะครับอย่ายิงผมนะ อ๋อถ้าใกล้ๆฐานเราจะมีให้รอดด้วยนะ เดี๋ยวผมลองรอดสิฮะ รอดได้ไหมนะ ลองรอดสิ อ๋อ ยากเท่าไหร่แล้วฮะ ไม่เคยลองแน่ อ่า โอ้ได้คะแนนเยอะนะครับอันนี้ ง่ายเลยครับผมรู้สึกว่ามันง่ายนะสำหรับผมนะ ไปครับไปกัน กระตุกหน่อยๆนะวันนี้เรามาบิน นะครับ ผมว่าไม่มีคงไม่มีใคร อ๋อ อ๋อไปทางโน้นครับ มีไหมทางขวามีไหม มีอ๋อลอดห่วงบินลอดห่วงก็ได้นะถ้าไม่ชอบยิง นะครับค่อนข้างช้านิดนึงนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเครื่องบิน bomber มาดีกว่านะครับรู้สึกว่าเครื่องบิน bomber จะจะง่ายกว่านะครับในการ บินนะผมนี่ที่ผมคิดนะครับ เครื่องบินใบพัดเอ๊ะ ใครมาบุกฐานเราหรือเปล่านะฮะ อ๋อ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  อ๋อ รอดไปนะครับ ขึ้นมาครับ มานี่ครับ พี่น้องครับให้ไปทางไหนฮะ เอาซ้ายล่างแล้วครับ ซ้ายมาอีกไหมล่างอีกทีนึง เออ ดิ่งลงมาครับ ดิ่งลงมาครับ อ๋อขึ้นครับขึ้น ลงครับลงขวาหน่อยขวาหน่อยขึ้นขึ้นขึ้นเออขึ้นครับขึ้นขวาโอ้ซ้ายโอ้โห ผมขอ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องบินนะครับ ตอนนี้ขอกระดขอทำการบินบินสูงก่อน นะครับบินสูงก่อนครับขอไต่ระดับขึ้นไปครับ ไต่ระดับขึ้นนะครับบินสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าผมจะกางร่มชูชีพทันไหมผมจำไม่ได้นะว่าผมชูชีพเลขอะไรน่าจะเลขเก้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมขอบินขึ้นไปผมจะกระโดดชูชีพมามานะครับ โอ้ บินขึ้นไปครับพี่น้อง ไต่ระดับขึ้นไป โดดแล้วครับ กดเก้าครับ โอ้ ร่มชูชีพนะครับ นะครับเราใช้ร่มชูชีพอยู่นะ ก้าวออกเหรออ๋อถ้าดิ่งนี้ นี่ครับโอ้โหร่มชูชีพแล้วนี่ สบายเลยนะนะครับ ผมกดเก้าก่อนให้มันลงเลย ร่มชูชีพเออโอ้โหแหลมแมวเลย นะครับแจ่มเลยนะครับใช้ร่มชูชีพ ลงมาเลยฮะ ร่มชูชีพมันก็จะค่อยๆลดระดับลงมานะกล้าออกก็ได้ครับ ร่มชูชีพอ่านะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอา โอ้มีเครื่องบินรบมาใกล้ๆเดี๋ยวผมเอา bomber มาบินครับผมรู้สึกว่าเครื่องบินใบพัดมันบินยากหรือเปล่า นะครับเจาะ ต่อครับอ๋อเราบินร่มชูชีพแล้วนะครับ เยี่ยมเลยเดี๋ยวผมเอา bomber มาบินนะครับ bomber นะนี่ก็เป็น บี สอง นะ เครื่องบิน stealth นะครับ stealth บี สอง เป็นไง เป็นไง เอาลงเล่นไหม ไปแล้วครับ bomber ผมไปละ ไประดับแล้วครับ ไปสิครับ ขึ้นนะครับ อ๋อโอ้บินง่ายกว่าเยอะเลยนะ นะครับได้หลายๆอย่างนะ bomber มันยิงไม่ได้นะ มันเอาไว้บินอย่างเดียวนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมไป เร็วนะฮะ อ๋อไวเบอร์ ไม่เข้ารู อ่าเดี๋ยวไปไต่ระดับตรงนี้ดู นะครับเครื่องบิน bomber ผมนะ หย่อนระเบิดนะครับ หย่อนระเบิดโชว์นะ อืม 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 กดรูครับกดห่วงครับ ผมกด กดเร็วไม่พอนะ นะครับโอ้ ลองมาปรับเป็นมุมมองนี้น่าจะง่ายกว่านะ นะครับ นะครับตอนนี้ถ้าเก็บได้โอ้หมื่น หมื่นสองห้านี่ไม่รู้จะต้องบินขนาดไหนเลยนะ ต้องบินพอสมควรเลยนะครับในการเก็บชั่วโมงบิน ทิ้งระเบิดไปแล้วผม อ๋อ อ๋อได้อยู่นะครับ ไม่ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะครับในการทำอีเวนต์นี้นะครับแล้ว bomber ผมมันไม่มี นะ นะครับมันไม่มี มันไม่มีปืนครับ bomber คันนี้ นะครับ กระตุกนะครับกระตุกหน่อยๆนะ นะครับ โอ้ ผมชอบลืมนะผมจะบังคับเหมือน เครื่องบิน อ้อ เริ่มได้นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างกระตุกพอสมควร กระตุกพอสมควรนะครับ อืม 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 ได้อยู่นะ นะครับ อืม ได้อยู่นะครับโอ้โหแต่จะครบหมื่นนี่ ยากเหมือนกันนะ แต่ก็จะพยายามให้ได้นะครับ ผมต้องเก็บกันอีกเท่าไหร่เลยครับตอนนี้นะ นะครับอีเวนต์ผมก็ยังไม่ปลดล็อกเลย นะครับโอ้กิจกรรมนี้ก็ โหดพอตัวในการใช้ในการจะเล่นนะ ก็คือหมายความว่าคือเราก็ต้อง เอาเครื่องบินที่ยิงเป้าได้ด้วยหรือบิน บินตามตำแหน่งได้นะครับ ใครมายิงเราครับ อืม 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 อ่ะบินโชว์ไปตรงสักอันเลยนะผม ไม่ง่ายนะในการที่จะ ขับนะครับหรือผมอาจจะยัง ไม่ชำนาญก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าจะใช้ในการบินก็เดี๋ยวผมใช้อันนี้ อ๋อ นะครับ เอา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  <laughs> นะครับ อะไรของผมเนี่ยฮะ มันทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> นึกว่าจะไม่หลุดอะนะ ผมว่าผมยิงเป้าง่ายกว่าเลยครับ กระตุกนะฮะค่อนข้างกระตุกเลยทีเดียวนะครับในการจะบินตัวนี้ ผมว่าผมเอา ผมเปลี่ยนแผนดีกว่า นะ ผมลองไปเอาคอปเตอร์มาบินซิ ดูซิว่าจะง่ายกว่าไหมนะฮะ เหรอ เดี๋ยวขอลองใช้บุ๊กนี้แป๊บหนึ่งฮะ ว่าทำได้ไหมนะ ในการเก็บตัวนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าบินเยอะๆมันชักจะเวียนหัวนะครับ เดี๋ยวผมขอลองใช้บุ๊กในการเก็บเหมือนอีเวนท์ที่แล้วนะ ดูซิจะทำได้ไหมนะครับ นั่นก็คือเอาปืนไรเฟิลมายิงครับ นี่นะครับ เมื่อมัน ดูซิว่ามันได้ไหมนะ อ๋อกระตุกกระตุก ได้ครับท่านผู้ชม อ๋อเก็บเนียนเลยครับถ้าอย่างนั้นฮะ ผมไล่เก็บเป้าอะครับ เพราะว่า พอไปบินนี่ผมว่าผมบินไม่ถนัดนะครับ ต้องรอให้ได้ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ก่อนแล้วผมค่อยบินนะ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมหาตำแหน่งเลย บินบนลานนี่แม่งเลยครับ สบายแล้วครับ ก็ ไหนอะ มีให้ยิงแค่นี้เหรอ เป้า อ๋อ มีตรงนู้นอีก ครับ ไปแล้วครับผมครับ เปเลตนี่แหละครับ ไล่ยิงครับ สบายแล้วครับ งั้นผมครับ เอาปืน อ๋อในการเก็บ point นะครับ Military Tycoon นะครับ สบายเลยครับ ทางโน้นก็มีนะครับ แป๊บหนึ่งครับ กระสุนหมด reload ก่อนนะครับ อ๋อ สบายแล้วฮะ อืม สบายแล้วครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอลองอีกอันนึง ผมคิดว่าผมเนี่ย ผมอะ จะเอาคอปเตอร์ไปบินยิงครับ ดูซิว่าทำได้ไหมนะ เดี๋ยวคอปเตอร์ไปลอดห่วงแทนไอ้พวกเครื่องบินพวกนี้นะครับ อ่าลงลงลง ขึ้นดีๆสิครับ อ่ะ ขึ้นเหลี่ยมๆมุมๆมาขึ้นเป็นไหมโธ่เล่นมาตั้งนาน นะครับ ไม่ยอมขึ้น โอเคครับ ผมเครื่องบินอะไรดีนะ ชินนุกจะได้เรื่องเหรอผมขอ Attack Helicopter แล้วกัน ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ไปแล้วครับ พี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ ปิง โอ้ ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ โอ้ ยิงไปเลยฮะ โอ้ นี่มัน โอ้ นะครับ ไปเลยครับ โดนไหม ไม่โดนนะครับ ไกลๆมันยิงยากนะ อ้อ นะครับ อ้อ นี่ครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แถวนี้นะ ไต่ความสูงครับ กด E ขึ้นไป อ้อ รอเลยครับ นี่ดูดิ นี่ได้ไหม อ๋อ โดนครับ โดนครับ ท่านผู้ชมครับ อ๋อ ผมก็สบายเลยครับ ไปลงไหม ไปลงไหม นี่ครับ เก็บห่วง <laughs> นี่ใกล้ๆนี่ครับ ไปฮะ อ๋อ อ๋อ มัน อ๋อ สบายเลยครับ เดี๋ยวลองยิงไกลๆดูว่าโดน เออ เราออกสามารถเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ย มาอยู่ตรงเป้าได้เลยนะ นะครับ แล้วก็มาคาตรงนี้แต่มันก็จะได้เองนะ พอเนี่ยครับ อ๋อ เป็นการเก็บอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการเก็บ เก็บแบบสบายๆนะ อ๋อ นี่ครับ ระหว่างนี้เราก็ยิงไปด้วยนะครับ เราถอยกัน หนึ่งนะ เพราะว่าอยู่นี้เราก็จะได้เป้าไปด้วย อ่า อ่า นะครับ อ่า เนี่ยครับ โดนสบายๆเลยนะ ก็เครื่องบินมาบินให้ได้ระดับนะครับ ใกล้ๆ ไกลนักเหรอ โดนไหม ขีปนาวุธเฮลไฟแล้ว วืดครับ วืด นะครับ ไกลเกินไปครับ แล้วตอนนี้จะยิงตรงไหนได้นะอ๋อ ยิงตรงนี้ครับ ผมเคยยิง ในระยะ อ่า เนี่ยครับ ได้นะ เป็นเล่นไป ไกลไหม ก็ได้อยู่นะ นะครับ เนี่ยเราก็ นี่เลยครับ ที่เก็บแล้วนะครับ ทริคง่ายๆครับ โอ้วันนี้เนาะก็สรุปนะครับในการทำอีเวนต์เนาะแบบแรกเลยคือเราสามารถปืนปืนตัวปืนไรเฟิลเนี่ยครับตัวพวกซูมไกลๆนะครับอย่างเช่นพวก Barrett อะไรเงี้ยหรือปืนอะไรที่มีกล้องส่องนะมาอยู่ดาดฟ้าของตึกนะครับ แล้วก็มาไล่ยิงเป้านะครับ เพื่อเก็บ เก็บคะแนนอีเวนต์ นะครับ สามารถทำได้แบบที่สองครับ เราสามารถเอาเครื่องบินรบครับที่มีปีกนะครับ พวกไหนเครื่องบินรบหรือพวก bomber นะมาวิ่งลอดช่องพวกนี้ครับ ก็จะได้คะแนนเหมือนกัน นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอาไวนะ ผมมองว่าใช้ใช้แบบแรกครับ ที่เราเอาปืนมาไล่ยิงเป้าอ่ะผมว่าไวครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะใช้แบบผมก็ได้นะ ถ้าอยากขับเครื่องบินไปด้วย แล้วก็เนี่ยครับเราปรับเครื่องบินมาให้อยู่ในตรงวงล้อตรงนี้พอดีแล้วเราก็เนี่ยครับเอาเครื่อง Attack Helicopter นะครับเอาจรวด Hellfire ยิงใส่เป้าพวกนี้ไป ก็จะสบายนะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เนี่ยครับพอวงมันเกิดเราก็จะได้คะแนนไปด้วยโดยอัตโนมัติเลย จริงๆแล้ว เอ เอฟ เค ยังได้เลยนะ เอ เอฟ เค หมายความว่าเอาเครื่องบินมาบินมาบินไว้อย่างเงี้ยฮะถ้าไม่มีใครมาสอยเรานะ ถ้ามันไม่มีใครมาสอยเราเนี่ยครับพอเปิดก็สบายเลยนะ ก็เป็นแนวทางนะครับในการพิชิตอีเวนต์แบบหนึ่งนะครับ ถึงจะไม่ตรงอย่างที่เขาอยากบอกให้ก็เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อให้ดูทริคเนาะจะได้ลองเอาไปเก็บเลเวลกันนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโซโลมอนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ยาว สวัสดีครับ